ถ้าโบอยู่นะ จี๊ด
หมด
กรี๊ดตื่นกันไปกรี๊ดอ่ะ
ได้ครับ
อยากกินไม่เลิกอ่ะ
แต่ก็ต้องเลิก
เพราะว่าอะไรฮะ
อิ่ม
อิ่มไงมันก็อยู่กับท้องเดียวกันแหละอ่ะ
นี่ไงใส่นี่เลยนี่เลย อันนั้นโอ้โห
นอนเซ็ง
ชุ่มฉ่ำ
bowkanyarat เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
วันนี้เราสามตัวเอ้ยสามคนก็จะมาทำน้ำพริกปลาร้าคอหมูย่างหมักปลาร้าตำน้ำพริกปลาร้ากินกับข้าวเหนียว ไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูหน้าตามันว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าม้าก็ยังไม่เห็นรูปร่างเขาว่าเป็นยังไง แต่ท่านเท่าที่นึกได้ก็จะใช่แบบนั้นแหละ
แต่ถ้าน้ำพริกปลาร้าม้าถนัดเลยใช่ไหมฮะ
ถนัดเลยค่ะ คุณโบไปไหนคงมีคนสงสัยว่าคุณโบไปไหน
คุณโบไปไหนครับม้า
คุณโบไปกรีซเหรอ
กรีดที่ไหนครับม้า
กรีซต่างประเทศ กรีซไม่รู้ประเทศอะไรนะ
นี่แหละ
นี่แหละชื่อกรีก
ไม่ชื่อเขาแบบสั้นแบบกรีด
กรีด ชื่อกรีดที่จริงชื่อกรีดฮะกรีส
กรี
เขาเรียกโบเห็นโบเรียกแต่กรีดยังไม่ถึงมั้งเมื่อวานออกเดินทางประมาณ3
ด
ทุ่ม
ตอนนี้ยังไม่ถึงหรอฮะ
โอ้ยังไม่ถึงตอนนี้คงอยู่บนเครื่องหรือว่าไปจอดเครื่องพักอยู่
ยัง ใช่
จอดเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้
อยู่ที่ดูไบ
ต้องหั่นหน่อย จริงๆอ่ะใช้หอมหอมบ้านไทยเราอ่ะอันนี้เป็นหอมแขก
หัวเล็กๆนะ
ใช่ก็จะหอมหน่อยนึง
อันนี้เอาไปคั่วแล้วทำไงต่อมา
คั่วแล้วเดี๋ยวมาตำแล้วหล่นน้ำปลาร้าแล้วใส่เลยเพราะเราไม่มีปลา
อ๋อ อ๋อเขาไม่ได้ใช้สดใช่ไหมฮะ
สดหมายถึง
หมายถึงว่าเอามาตำน้ำพริกเขาไม่สดใช่ไหมฮะ
ไม่สดไม่สดไม่ได้ดิ
หอม
ต้องมาคั่วก่อน
เดี๋ยวสุธีดูนะ
กลิ่นมันจะหอม
ถ้าคั่วเสร็จแล้วออกมาน่ะมันคนจะละเรื่องเลยมันต้องอย่างเงี้ย
เอองั้น
มันจะตำง่าย
ทำง่าย
ถ้ามันยาวมันตำยาก
ความร้อนมันจะเข้าถึง
ใช่
ตามสูตรวิชาเพื่อนๆเนี่ยที่บ้านบางทีเมื่อก่อนทำพันนี้กันอยู่
อุ้ยตำบ่อยอยู่กับแม่น่ะ โอ้โหตากแดด
ทำอะไรฮะ
เนี่ยทำเป็นสิบไร่เลยเพื่อนๆ
ไม่เคยซื้อกินเลยเรา
สิบสิบไร่เลยฮะ
ใช่เก็บกัน
โอ้โหเก็บพริกแบบ
หมายถึงว่าปลูกที่เป็นสิบสิบไร่ใช่ไหม
เป็นสิบไร่
ปลูกเองไง
อืม
อาชีพไง
ทุกอย่างปลูกเองหมดไม่เคยซื้อเลย
พริกทำเป็นอุตสาหกรรมขาย
ครับ
ตลาดเลยเพื่อนๆ
ขายแต่ซื้อแต่เนื้อหมูเนาะ แล้วก็มะเขือปลูกเองหมด
เวลาลุงไม่มีเงินน่ะเวลาลุงไม่มีเงินน่ะ
น้อยเข้า
ฮะ
เวลาลุงไม่มีเงินทำอะไร
เอาพริกใส่
ใส่กระเป๋า
3 โลไปตลาดอ่ะ
ไปเอาไปขาย
เดินออกไป10 กิโลอ่ะ
อ๋อไปขายกัน
ครับ เดิน 10 กิโล
เดินออกไปตลาด
ใช่
เพื่อไปที่ตลาด
เอาไปขาย10 โลก็ได้แล้ว
เออใช่ใช่เออใช่ใช่ใช่
เกือบ 100 บาทแล้วโอ้โห
แล้วตากแห้งนี้ต้องใช้พริกตอนไหนฮะสี
พริกแดงไง
พริกแดงเก็บมาแล้วเราไปตาก
แดง
เอาไปตาก
พอแห้งแล้วก็เริ่มขายได้
ๆตากแบบ ตากแบบสดๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่คั่วนะ
แล้วคั่ว
นี่เพื่อนเราไปคั่วกันนะครับ
ไปคั่วเลย
ตั้งกระทะก่อนเพื่อนมันฉุนลุงต้องใส่จมูกก่อน เอาใส่ไปเลยคั่วทีละอย่างนะคะ ตามหลักวิชานะ นี่เอามันหอมก่อน อาชีพเก่าเพื่อนๆ
อาชีพเก่ามา
อาชีพเก่าคั่วพริก
ปลาร้าคุณโบทำอะไรก็อร่อย
หาซื้อได้ที่ LINE TikTok Shopee แล้วก็
หอม
ถูกแล้วนะ LINE TikTok แล้วก็ Shopee ครับ
แล้วมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ใส่เข้าไป
ปลาร้าคุณโบ
แล้วก็มาใส่น้ำปลาร้าคุณโบค่ะ ลองดูนะไม่เคยทำนะครั้งแรกนะนี่ ใส่อย่างนี้ประมาณนี้ แล้วก็จะมาคนโอ้โห เดี๋ยวน้ำปลาร้าไอ้น้ำ สะดวกมากเดี๋ยวนี้ ชอบกินมากเลยดูดิโบอยู่กินข้าวตายเลย เผ็ดจิ๋พาย เดี๋ยวเอามะขามเปียกมาจบเลยให้คุณน้อยใส่มะขามเปียก
ใส่น้ำร้อนลงไปเลยเพื่อนๆตัดมันหน่อย นี่
หวาน
บ้านนอกบ้านนาเลยกินกับน้ำ ผักต้มอ่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหบ๊ายบายวันนี้เมนูน้ำพริกปลาร้าคุณโบนะคะ
บ๊ายบาย
ฝีมือม้ากับลุงน้อย
วันนี้อร่อยแซ่บ
โอ้โห อร่อยมาก
นัว
มะเขือต้มดูดิ
เอาละลงไปก่อนนะ
ผักต้ม
ไปเลย
โอ้โหดูดิเหมือนน้ำพริกตาแดงเลยอันนี้เราตำแล้วเราใส่น้ำพริกปลาไอปลาร้าโบนะ เราจะคลุกอย่างนี้
ได้ไหม
อร่อยฮะ
เวลากินข้าวกับน้ำพริกเนี่ยข้าวหมดหม้อได้นะ
หมดหม้อจริงฮะ
จริงโบแบบโบเดี๋ยวเขาต้องคลุกแบบเนี้ยดูสิ
แล้วคืออร่อยมาก
ตัดน้ำลงไปหน่อยมันไม่เค็มมาก
มันไม่เผ็ดเลยเผ็ดแล้วเผ็ดเลยครับมันแบบเผ็ดแล้วอยากกินต่ออะไรประมาณนั้น
มันเป็นพริกขี้หนูอ่ะถ้าเราไม่ให้เผ็ดต้องปนพริกใหญ่
อืม ครับผม
<laughs> เผ็ดเว้ยแต่เผ็ดนะเผ็ดชวนกินเพื่อนๆเผ็ดอยากจะกินอีกอ่ะ
อืม ใช่ มันกินเรื่อยๆครับ
นี่
โคตรอร่อยหมูโคตรอร่อยฮะ อร่อย
โอ้โห
อร่อยต้องกิน
มาก
คั่วพริกได้ดีมากเลย
อันนี้คือหมู
ๆครับ มันไม่ได้เผ็ดเหมือนตอนเรากินส้มตำอะมันเผ็ดแบบน้ำพริกมันอยากให้เราแบบจิ้มไปเรื่อย
ใช่แบบ ใช่
อืม
ๆอื้อหือถ้าโบอยู่นะฮะ จี๊ด
หมด
กรี๊ดเลยก็ไปกรี๊ดอ่ะ
ได้ครับ
โอ้โหนี่
อืม
โหอร่อยอ่ะ
โหแต่วันนี้อร่อยจริงฮะกับข้าว
มะเขือต้องมา เมย์ตัก
นี่ นี่
ครับ
คือเราเพียวๆเลยไงเราไม่มีปลาย่างไง
ครับ
อืม
ใช่ไหมมันถ้ามีปลาย่างมันจะช่วยเราได้เยอะ
ปลาดุกอะฮะ
แล้วแต่อันนี้มันเหมือนน้ำพริกตาแดงอ่ะ
อืม
ปลาดุก
อืม
นี่พี่น้อยคลุกแบบนี้ดู
อ๋อปลาย่างตำใส่ฮะ
ใช่มันต้องมีปลาไง
เออ
ครับ
โอ้โหอร่อยมันจะร้อนท้องไหมเนี่ย
นี่
อร่อยมาก
ไข่ว่า เดี๋ยวดูไข่เราโอ้โห
อืม
อืม พอฟันมันกินได้มันก็อร่อยอ่ะ
ใช่ฮะ
มันกดลงไปได้แล้วม้วย
เอาเหรอ
เพื่อนๆฟันลุงกดมันกดลงไปได้แล้ว
มันอยู่ตัวแล้ว
หมูทอดปลาร้าโคตรอร่อยฮะ อืม
นี่ จิ้มกับแตงนะคะ
มะละ ขมไหมไม่ขมนะ
ไม่ขมบอกเอ้ย
บอกผม
ขมบอกว่าไม่ขม
มันเป็นยาเพื่อนๆเนี่ย
ถ้าไม่มีประโยชน์กูไม่กิน
อื้อหือ
ต้มแล้วก็ขมเหรอวะ
อื้อหือแค่ลองเลย
บำ บำรุงเลยใช่ไหม
บำรุงกลับไปลงใจ
บำรุงสมอง
เฮ้ยมันบำรุงจริงๆนะ
มันขมแต่มันอร่อย
ใช่ของน้อย
มันจะขมแค่ปาก
พ่อลุงอ่ะโอ้โหมะละนี่กัดแบบ
กึ๊บ
สะเดาเอาไปเผาไฟหน่อยเพื่อนๆสะเดาเผาไฟลวกน้ำข้าวเงี้ย
ขมแล้วมันมีประโยชน์ก็กินอ่ะ
นี่ฮะ
คืออะไรที่มีประโยชน์เราชอบกิน
อืม
แต่มันขมแค่ปลาย
อืม
พอมันลงไปแล้วมันไม่ขมอ่ะ
นิดนิดเดียวถ้าใส่กับน้ำพริกอ่ะ
อืม
มันตัดกันเลย แต่ถ้าใส่มะระเยอะอะน่าจะไม่ตัดนะฮะ <laughs> น่าจะขมปิดเลย
กี่นาทีแล้วปิดคลิปยัง
ต้องแบบนี้ฮะ
เมนูนี้ต้องกินผักเยอะๆ
มะระ แล้วมาทำมันชูให้น้ำพริกหวานขึ้น อือหือ
มันขมจริงแต่มันขมแค่ปลายประสาทมันขมจริงแต่มันขมแค่ปลายประสาท
ขมแค่ปลายประสาท
ปลายลิ้นปลายลิ้น
เออ
เนี่ยกินเข้าไปหายไปแล้ว
มันหายแล้วเนี่ย
หายไปเลยนะ
อย่าไปกลัว
หมายถึงอะไรหายฮะ
ขมๆนะเจืดๆหายไปเลย
อ๋อ โหแต่วันนี้คืออร่อยจริงฮะ
อร่อยไม่เคยกินใช่ไหม
เออแต่มันไม่ได้อร่อยเท่านี้ฮะ
อ๋อ
ติดตามแป๊บเดียวเนี่ย
ถ้าจานนานกว่านี้
โอ้โห
อืม
มวยปรุงเราใส่มะขามนิดๆมาเลย
ถ้าพูดถ้าไม่ใส่เปรี้ยวนี่มัน
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้มันไม่ตัด
แล้วถ้าใส่มะนาวก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
มันจะไปอีกรสหนึ่ง
มะนาวแพง
<laughs>
อืม
อืม
กินมั่วแล้วกินไอ้นี่ก็ไป
ถ้าเพื่อนๆอยากทำตามลองซื้อปลาร้าคุณโบได้เลย TikTok Line My Shop และ
คือ
Shopee ฮะ
มันไม่ต้องยุ่งยากมันต้องไปหล่นไงแค่ตำพริกเสร็จเราก็ใส่ลงไป
คั่วพริกคั่วกระเทียมคั่วหอมหอมหอมมาตำโอ้โห
ไอ้ปลาร้าคุณโบล้วนๆเลยเหรอมา
ล้วนๆเลยแล้วถ้าเป็นพริกสดก็ได้นะโอ้โหพริกสดยิ่งอร่อย
ผมว่าโบน่าจะชอบนะเผ็ดแบบนี้
โอ้โหถ้าโบอยู่นะบอกเลยมันกรี๊ดอ่ะเมื่อวานมันกินหมูมันยังกรี๊ดเลย
อื้อหือ
โบเอ้ยจะเก็บไว้ให้ก็ใช่ที่ไปหลายวันเลย
แต่ตู้เย็นไว้ได้
ครับ
หนูใส่ไม่ได้หนูเผ็ดแล้ว
แต่น้ำพริกนี่เป็นตัวที่ทำให้กินข้าวเยอะจริงนะ
ได้
จริงนะแปลกนะเขาบอกว่ากินข้าวกับน้ำพริกอ่ะจะลดน้ำหนัก
โอ้โหผมว่าไม่ลดนะ
น้ำพริกเนี่ยมันเป็นน้ำพริกที่คู่บ้านคู่เมืองก็คือกินได้ตลอดไงคือถ้าตั้งวงทีไรต้องมีน้ำพริกอ่ะไม่มีเหล้านะมีน้ำพริกบ้านเราจะเป็นถาดแบบนี้นะใส่ถ้วยล้อมวงเลย
กินมือ
เขากินมือคนเฒ่าคนแก่
เขาสวยเลยเนี่ยกินมืออย่างเดียว
มือเลย
กินช้อนพ่อบ่นดิกินข้าวกินน้ำพริกมันกินช้อนเหรอเนาะ พ่อไม่ได้
นี่เกรงใจเพื่อนๆนะไม่กล้ากิน <laughs> ไปต่อเลยจะหยุด <laughs> เผ็ดใช่ แต่อร่อย
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย นี่แตงอย่างเดียว
แต่แบบนี้โบน่าชอบนะ
ไม่น่าละน้ำพริกปลาร้านี่ของโปรดเขาเลยตำเมื่อไหร่หมดมานั้นอ่ะ
แต่ปรุงหมูมาไม่ได้ตวง
มีตวงอะ
แต่อร่อยเลย
มาเลย
พอดี
รสพอดี
กะเอาเลย
อยากกินไม่เลิกอ่ะ
แต่ก็ต้องเลิก
เพราะว่าอะไรฮะ
อิ่ม
อิ่มไง อันนี้คือมื้อเย็นของเราเลยนะ
วันนี้มี3คนเนี่ยฮะ เพราะปกติโบก็กินเยอะ
ค่าไตลุงหายไปแล้ว
โอ้
เก่งมาก
เพื่อนๆ
สุดยอดนะ
ค่าไตลดลงมา60หรือขึ้นไป78แล้ว หมอบอกแจ๋วมากเลย
คือปกติได้ไหม
ปกติเพื่อนๆบอกบางทีพ่อเป็นอะไรเป็นทำไงลุงน้อยก็
ลดใช่ไหม
ก็ลดอาหารหน่อยอย่ากินเค็มมาก
เราอายุเยอะเรากินต้องปรับลงอะคนอายุเยอะอะจะไปกินเหมือนเดิมไม่ได้นะ
พ่อหนูเวลาหนูไม่อยู่วิ่งเข้าครัวเลย
ทำไม
ไปปรุงเอง
ใคร
เพื่อนๆบอก
ปรุงหมายถึง
เค็มไง
ใครทำ
พ่อเขา
ชอบกินเค็มไหม
อ๋อ
เวลาหนูอยู่หนูจะทำจะจืดให้ไง
อ๋อ
พอหนูไม่อยู่พ่อไปทำในครัวกินเองเลย
อ๋อ
เลยไม่หายสักทีลุงน้อย
เอาอย่างนั้นไม่ได้นะต้องรักตัวเองนะ
ต้องคุมหน่อยเพื่อน
เราจะไปกินเหมือนแต่ก่อนมัน
มาไหม
แต่ก่อนหนูกินส้มตำอ่ะตอนที่อยู่กับเพื่อนๆอ่ะโอ้โหพริกไม่เผ็ดไม่กินอ่ะ
ไม่แดงไม่กินเป็น100 เม็ดเป็น10 เม็ดเป็น20 เม็ดอ่ะ
เวลาเลิกงานมา
สาวๆ
จะมากินส้มตำกันเป็นถาดแดงเถือกเลยโอ้โหมันกินเข้าไปได้ยังไงไม่รู้อะตอนนี้2 เม็ดก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ไปสั่ง2 เม็ด
โอ้โห อิ่มบึงเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเตอะไม่ยุบเลยหมูอ่ะ
กินไม่ใช่น้อยเนี่ย
เฮ้ย
หมูเรากินไป
กินไปนิดเดียวเอง
30 ชิ้นน่ะ
30เลย
น้อยเดี๋ยวโดนพี่น้อยกินให้มันน่าอร่อยหน่อยเร็ว
จริงๆนะ
อิ่ม
ยังไม่อิ่มเลย
เนี่ยข้าวผมจะหมดสองห่อนะ
น้ำพริกหมกเป็นครกแล้วอะ
อืม
เข้าใจหน่อย
มันก็หยุดไม่ได้นะเนาะอย่างที่บอกอะกินได้เรื่อยๆอ่ะมันก่อนดูเล่านิทานให้ฟังเรื่องนึงนะแต่มันไม่ใช่กล่องข้าวมันก็เหมือนคล้ายๆกับกล่องข้าวน้อยอะพี่น้อยแต่เมื่อวานเพิ่งดู
มันหยุดไม่ได้ อันนี้ภาคสองนะ
แต่ชื่อเรื่องอะไรนะในทองเมื่อวานไปดูไปเขาเล่ามาไงก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งอะรักแม่คืออยู่ด้วยกันมาสองคนมีอยู่สองคนอะรักกันมากคือทำอะไรแม่ทำอะไรก็ไม่ต้องเดี๋ยวผมทำบอกให้แม่ไปนั่งพักไม่ต้องทำนะเดี๋ยวผมทำเองนะอยู่มาแล้วแม่เขาไอ้ลูกอะไปเหมือนกับกล่องข้าวน้อยข้าวแม่แหละแต่มันชื่อในทองไง
อันนี้กล่องในทองฮะ
<laughs> เดี๋ยว ก็ไปก็ไป
นะ
ไป
ไป
อะไรไปฮะ
แม่
อืม
เดี๋ยวเพื่อนๆงง
ไปไหน
<laughs>
อย่าวนอย่าวน
ไม่ก็คือเขาไปไถนา
อืม
แล้วแม่เอาข้าวไปส่งไงแต่แม่ไปวัดก่อน
เออ อ๋อยังมี
แล้วข้าวไปที่วัดด้วย
เอาข้าวไปถวายพระ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็กลับมาก็จะมาทำข้าวไปส่งลูก
อ๋
อืมครับ
แต่ว่า
อ
ลูกอ่ะ ก็
ลูกอะไร
ลูกก็ไถนาอยู่แหละ
<laughs>
ไปเลยอย่าติด
ก็คือแม่ลูกอะรอข้าวแม่แต่แม่ก็กลับมาเสร็จแม่ก็ทำข้าวตามปกติ
อ่ะ
อ๋อแต่มัน
เอาไปส่งลูก
ไปส่งสาย
ไปส่งสายแต่ว่าพอในระหว่างเดินน่ะแม่ไปกล่องข้าวใหญ่นะ
อืมอ๋ อ
เป็นลม
ในระหว่างที่เดินไปส่งอ่ะกล่องข้าวเป็นกระติบอ่ะ
มันตกอะฮะ
ตก
อืม
คือสะดุดหินน่ะแล้วกล่องข้าวอันนั้นน่ะลงไปในน้ำอ่ะแล้ว
อ๋อ
ครับ
ขาเนี่ยกลายเป็นแบบแพงอ่ะขาแพงอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ <laughs> ขาแกแพงแล้วแกก็ลากเหมือนกับไปสลบเป็นพักหนึ่งอ่ะแล้วก็
โอ้โห
เงยขึ้นมาแล้วหากล่องข้าวหาเสร็จกล่องข้าวก็เหลือบไปเห็นว่ามันอยู่ในน้ำไง
ครับ
ซึ่งอยู่ในน้ำแล้วมันก็กินไม่ได้แล้วใช่ป่ะแล้วนี่ลูกก็ชะเง้อมองแบบเมื่อไหร่จะมาสักทีนึง
ไม่ได้ เมื่อไหรจะมาเนี่ยเออใช่ครับ
เมื่อไหร่จะมาอะไรประมาณนี้ก็ชักไม่ไหวแล้วจะคิ้วชักขมวดแล้วตอนนี้แม่ก็เลยแบบข้าวคงกินไม่ได้กลับไปหุงและการเดินของเขาอะมันเดินไม่ได้ตามปกติแล้วไงมันต้องลากขาไปไง
อืม ไม่ปะ
ก็จะช้ากว่าเดิม
โอ้โหช้ามากเลยอะ
ไม่มีวินเหรอ
ไม่มีวินแถวนั้นมันเป็นคันนาไงเว้ยการลากขาน่าสงสารมากเลยอะแต่กระติบที่ใส่อะอันใหญ่มันหล่นน้ำไปแล้วไง
อ๋อ
อืม
ก็เหลืออันแค่เนี้ย
ครับ
อ่ะประมาณเนี้ยแต่แกอัด้แน่นเลยนะข้าวอะแล้วแกก็เข้าไปลากขาแก
โอ อืม
ไปส่งข้าว
กระเซาะกระเซิงไปส่งลูกข้าวให้ลูกพอลูกเห็นเท่านั้นแหละ
ลูกร้องไห้
ทำไมมาช้าอะไรประมาณนี้
ข้าวก็เอามาให้นิดเดียว
แล้วเอามาให้นิดเดียว
เอาลูกบน
คุณจะอิ่มได้ไงบ่นแม่บ่นด่าเลยอะ
หิวจัดเลย
แล้วก็ถืออะไรอยู่อะ
ครับ
ตาลาย
ถือไม้อยู่อะฟาดแม่ซะก็คือลูกเห็นข้าวน้อยแบบแล้วจะอิ่มได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเผลอ
อืม
ฟาดเลย
พลั้งมือไปแม่ก็นอนสลบแล้วลูกก็นั่งกินข้าว
ลูกก็กินข้าวกินไปกินไป
กินไปกินไปก็ดูในกระติบ
โอ้โหไม่หมด
ครับ
ไม่หมด
นี่นี่นี่
น่ะไม่หมดกินเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ผู้ผู้ ผู้กำกับ
กินยังไงไม่หมด
ก็แม่บอกแล้วไงว่ามันอัดมาแน่น
ผู้กำกับคนเดียวกันเลย
ครับ
นึกขึ้นได้
แล้วก็หันนึกขึ้นได้ว่าแม่ทำไมไม่ตื่น
โอ้โห
ครับ
ก็เลยไปเขย่าดู
ไปสกินโน
แม่ก็เสียไปแล้ว
โอ้โหร้องไห้
โอ้โหร้องไห้เลยตอนอ่านนะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ
สอนให้รู้ว่าให้รักแม่มากๆทำอะไรก็ให้มีเหตุผล
อย่าใจร้อน
อย่าใจร้อน
อย่าใจร้อนกินก่อนค่อยพูดค่อยว่ากันทีหลังว่าจะหมดไม่หมด
เพราะว่า
แต่หนักนะฮะเรื่องเนี้ย
หนัก
หนัก
แค่หิวก็ฆ่าคนเลย
ตาลายไง
เคยไหมทุกทีเคย
<laughs> ลุงไม่เคยนะเพื่อนๆหิวยังไงก็ไม่เอาอารมณ์ต้องเย็นๆ
ไม่เคยไหมเคยหิวแบบ
เคย
ฆ่าไก่
ฆ่าหนูฆ่าหมูฆ่าไก่พวกนี้
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวาน
ต้องปอกมะม่วงอยู่อะ
ใครจะปอกเอาม่วงมาให้มันน้อยปอกแล้วเดี๋ยวคุย
และกินหวาน
อีกสักเรื่องหนึ่ง
กินหวานนี่คือแบบ ข้าวเหนียวด้วยนะ
อันนี้คือข้าวเหนียวมูเราสั่งมาไง
โอ้
คือป้าข้างบ้านนะให้มะม่วงมาวันนี้เรามีของหวานกินด้วยนะคะเพราะว่าเรากินน้ำพริกไปเยอะ
เพื่อนๆเขาเรียกมะม่วงอะไรเนี่ย
เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ
เพื่อนๆบอกด้วย
อันนี้คือใครรู้มั่ง
อันนี้มัน
เป็นพันธุ์ใหม่
มันทำไมเป็นอย่างนี้
มัน จะมีชื่อพันธุ์ของมันนะ
อันนี้จะปอกอันนี้หรือปอกเนี่ย
บอกนี้นี่อันนี้กินข้าวเหนียวไม่ได้
<laughs> ลูกน่ารักมากเลยเนี่ย
โทษ
คล้ายๆแอปเปิ้ลอ่ะ
เขาเรียกมะม่วงกรีด
เหรอ
อะไรก็กรีดอะตอนเนี้ย
สีมันสวยอ่ะสีชมพูปนเหลือง นี่อะไร
ข้าวเหนียวทุเรียน ลองดู
โอ้โห
เป็นไง อะไรอ่ะ
ทุเรียน
อร่อยไหม
ทุเรียนกะทิอร่อย
ทุเรียน
อื้อหือ
มีสังขยาด้วย
โอ้โหเอาให้อ้วนวันนี้เอาให้อ้วน อุ้ยเหนื่อย กินแล้วเหนื่อยค่ะ
กินจนเหนื่อยฮะ
กินจนเหนื่อยเลยสีสันใช้ได้แต่เรามาลองดูกินดูนะว่าจะอร่อยไหมเรามาชอบช้อนอันนี้
ได้
ช้อนอันนี้เข้าปากยาก
ครับผม
อ่ะลองดูเป็นไงพี่น้อยกินแล้วต้องหือข้าวเหนียวมะม่วงตอนนี้
นี่มันต้องอย่างนี้สิมะม่วงเอ้ย
ข้าวเหนียวใช่ไหมบอกให้แพทเลือกแพทเลือกเก่งมาก
หอม
เราทำอะไรกันลงไป รู้สึกผิดมากวันนี้
สุดๆเลยวันนี้
มากินก็อ้วนไม่กินก็อ้วนกินไปเถอะ
ท้องมันร้องไงนะมา
อันนี้คืออะไร
เทลงไปเลยอ่ะ
อันนี้อร่อย
ทุเรียนน้ำกะทิมาเขาก็กินกับข้าวเหนียว
จะให้เทไง
ได้เลย
ในหมด
ไว้กลางๆอ่ะเนี่ยว่าจะ
จริงเหรอ
เออ
มันก็อยู่กับท้องเดียวกันเลย
นี่เลยอันนั้นโอ้โห
น้อยเซ็ง
ชุ่มฉ่ำ
ก็กินมารวมกันนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ไปอยู่ในท้อง
ข้าวเหนียวทุเรียนปนมะม่วง
ใช่ โอ้โหวันนี้ท้องแตกละโบเอ้ย โบมา
แต่มันตัดกันนะฮะ
ตัดหน้าดู
หวานกับเปรี้ยว
โอ้โห
ทุเรียนนี่พันธุ์อะไรฮะ
ฮะ
จากกิน
พันหมอนทอง
อืม ลุงน้อยเคยไปทำอันนี้นี่ทำปลาท่องโกขายนี่
อืม เคย
มีอะไรที่เขาไม่เคยมั่ง
ตี 5ตี 4นวดแป้ง
เอาดีๆหนูไปอยู่ไหน
ตากฟ้าไงจะเป็นเด็กอยู่ยังจำไม่ได้หรอกเราเกอยู่ในตลาดตากฟ้าน่ะ
ไปขายกับใครอ่ะ
เพื่อนไงนวดตี 4แล้วก็หมักแป้งไปพักหนึ่งเช้าก็ไป
แล้วจำสูตรได้ไหม
ทอด สูตรอยู่ข้างบน
เอามันทำให้ดูหน่อยดิ
สุธีพี่ไป
<laughs> เฮ้ยหรือว่าเราลองทำนะปลา
โอ้มัน
ท่องโก
ยาก
ยากนะ
มันนวดยาก
มันนวดยังไงลุงน้อย
โอ้ยนวดกว่าจะมาเป็น
โอ้โหเนี่ย
เป็นปลาท่องโก
ไอโบเคยทำแล้ว
เคยทำแล้วฮะ
นวดไม่ได้
ไม่ผ่าน
ปลาท่องโกนะฮะ
ก็ไม่พ
เคยทำถ่ายคลิปอะ
นวด นวดไม่ได้ก็ไม่ฟู
มาแต่มีลุงน้อยมีสูตรนะฮะ
สูตรเขาใส่อะสิ ไม่ใช่สูตรขนม
เพื่อนๆ
โอเคฮะ
ใครอยากกินน้ำพริกปลาร้าก็น้ำพริกปลาร้าคุณโบ
น้ำพริกปลาร้านะจ๊ะช่วยกันอุดหนุนนะ
ช่วย
มี
ครับ
กันนะคะมี
ขายทั้งใน TikTok Shopee แล้วก็ Line My Shop นะ
ครับผม
ใช่ค่ะโอเค วันนี้ก็
เดี๋ยวเราจะมา
ให้หัวหน้าแก๊ง
ปิด
ปิด
ฝ
วันนี้เราก็
คลิปเลย
ากช่อง
ฝากช่องกัญญารัตน์ปิยนันท์ทรัพย์สินดีต้องบอก
<laughs> บอกกันอย่าละนะ
bowkanyarat ค่ะ
นามสกุลไม่ต้อง
ลืมไป
เดี๋ยวโดน
ฝากช่อง bowkanyarat ด้วยนะคะแล้วก็ช่องมาน้อยโผบิน
โอเค
ถ้าชอบก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ถ้าไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบก็ต้องกด ก็ว่างวดหน้าเราจะมาทำอะไรให้ดูก็ งวดหน้า
งวดหน้า
งวดหน้านี้วันที่ไหนครับ
วันที่16
16ครับเพื่อนงวดหน้าวันที่16ลุงจะมาบอกว่าไม่ออกอะไรนะ
โอเคประมาณนี้ค่ะ
เพื่อนๆ ฝากช่องด้วยนะครับโบกัญญารัตน์
ฝากช่องด้วยนะคะ
ครับ
ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็บอกนะคะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาทำกันให้ดูใหม่วันนี้
สำหรับวันนี้เราก็
ฝาก
3 คนลาไปก่อนนะคะ
3 คนลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
หมาน้อยสุธีโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ